ธีระเมนูขอเสนอ ปลาต้มเผือก เรื่องมันเกิดเพราะว่าเจ้าหมอนี่ กินมัน ติดเหงือก กินเผือก ก็ติดใจไง เริ่มจากตั้งกระทะทอดปลา
อุ้ย ไม่รักสุขภาพแล้วเหรอ
อุ้ย งั้นแล่ปลา หั่น เอาไปอบ เตรียมผักตามนี้ เผือก ข้าวโพด แครอท ต้นหอมขึ้นช่าย สามเกลอ ตั้งน้ำใส่เกลือเล็กน้อย ยามเมื่อน้ำเดือด ฉันใส่ข้าวโพด แครอท รากผักชี กระเทียม พริกไทย ปลาอบเสร็จแล้ว เอาเผือกไปอบต่อ เอากระดูกปลาไปปล่อย ซีอิ๊วลดโซเดียมสองช้อน หรือแล้วแต่ท่านเลือก ไปหาเผือก เผือกสุกแล้ว ไปหาแมว เชิญชั้นสิบสี่ ลืมถ่ายตอนใส่เผือก ใส่ผักกาดขาวด้วย ยามเมื่อน้ำเดือด ใส่คู่หูดูโอ ต้นหอมขึ้นช่าย ปิดไฟ ปิดฝา ทิ้งไว้ห้านาที พร้อมเสิร์ฟ ปลาอบต้มเผือก อาหารดี มีประโยชน์ เพื่อคนรักสุขภาพ ขอบคุณครับที่รับชม